เอาดูเองดูเองดูเขาคุยกับใครเองดูเองดูเขาคุยกับใครเองโอ้ย
อารมณ์เสีย
เองดูเนี่ยเขาคุยกับใคร
อารมณ์เสีย
โอ้ย เขาต้องเอาไปโอนตังค์ให้นางน้อยเนาะ อืม อืม อืม
พรุ่งนี้ไปฉีด
เองบีบนมเขาเขาเจ็บป่ะ
พรุ่งนี้
น่ะเขาจะโอนตังค์ร้อยห้าสิบ
พรุ่งนี้เจจะไปฉีดยาวัคซีนครับแต่คืนนี้ฉีดเข็มเล็กแค่ก่อน
เมื่อคืนก็ไม่นอนกอดเขางอเขามาแล้วก็ไม่นอนกอดเขา
อยู่ดีๆตัวเองก็นอนข้างล่างเองเนาะ
เอ้ยก็ไม่งอเขาเนาะเออ ถ้าเขาฉีดวัคซีนนะถ้าเขาตายล่ะ มันก็อยู่คนเดียว
โอ้ มีที่ไหนฉีดวัคซีนแล้วตาย
เอาอะไร เอ๊ะทำไมห้องมันมืดจังเลยอ่ะ อืม
ตันตึก
เจ็ดสิบโลแล้ว อืมเจ๊ อุ้ย
ดูครับวันๆก็นี่แหละสั่งแต่ของครับเวลาผัวสั่งอย่างอื่นนี่ด่า เวลาเจ้าของสั่งนี่ไม่เห็นมีใครด่าเลย
เอา เองก็เปิดเองก็พูดคืออะไรเอง
เอา เวลาอยากได้นู่นเอ้ย แล้วตัวเองเนี่ยสั่งเคอรี่มาส่งทุกวัน
เอาเขาสั่งเขาสั่งเอาของมาขายไม่เค้กเขาก็ได้กำไรไหม เออ เองสั่งอะไรมาสั่งแต่ไร้สาระตาหำตาเหิน
อะไร อะไร มันว่าจริงเด้อ เอฟ ซี มันว่าจริงหรือ
โอ้ยเค้กเองกล้าโยนใส่เขาเลยเหรอ เค้ก นูนเองดูเองโป๊ะ เองโป๊ะเองก็ไม่ทาสีเราเอง
โอ้โหเองคิดว่าโปรีบโปลูกจะไม่อยู่ห้องอะรีบทำกันอย่างนี้แหละ
อุ้ยเองหูเออ หูมันลั่นอะ เขาจะไปอาบน้ำแล้ว
ยังไม่จบคลิปเลย
ไอแอมมันยังไม่ได้อันนี้เลย ยังไม่ได้เงินเลย
ผู้ติดตามกี่คน
ยังไม่ถึงพัน มันลง TikTok แล้วผู้ติดตามใน TikTok มันเยอะอยู่
ต้องให้ถึงพันคนแล้วก็ลงที่อยู่รอให้รหัสพินมาส่งเป็นเดือนสองเดือนนู่น
เองทำต้องเป็นสองสามปีเยเล็บทุเรศดิลีวะเคเองไปทำอะไรมา
ทำอะไร
เองดูเล็บเอง
จกขี้ <laughs> จกตื่น
เอ๊ะเขาจะไปอ้อมเอ๊ะเขาอุ้ยดูสาเขายังไม่ได้ฉีดวัคซีนเขาก็ไม่มีแรงแล้วอะ
ไปทำอะไรมาไม่มีแรงเนาะ
เค
เดี๋ยวคืนนี้ฉีดเข็มน้อยให้
อืม
<laughs> เข็มใหญ่เท่าแขน
อืม
ดูพี่น้องดูสั่งแต่ของครับ
เค เขาอยากไปอาบน้ำเขาอยากนอนอ่ะ
นี่ของผมเท่านี้นะทุกคน
อุ้ยโม มาก โม เอามาโทรศัพท์
ใหญ่กว่านี้นะที่สัมพีอะของคอย
ใครหาม็อบใหญ่ครับ
พรุ่งนี้พาเจ๊ไปฉีดวัคซีนนี่ครับที่แรกว่าจะไปหาโทรหนึ่ง พาเจ๊ไปฉีดวัคซีนก่อน
อยากได้ที่ออกกำลังกายป่ะ เองก็อยากได้ที่ออกกำลังกาย หาสั่งขนมดีกว่าวะ
ผมก็นอนข้างล่างครับ ว้ายสบาย
แต่ขอพัดลมให้เขาก็พอ
อะไร ทำนอนครับ เถิก
อยากได้เครื่องคิดเลขคิตตี้อ่ะ
เถิก
เคก็อยากได้เครื่องคิดเลขคิตตี้
เถิก เถิก
เออก็เขาไม่หัวสวยเหมือนเมียเก่าเองเนาะ
นั่นไป มันเกี่ยวอะไรกันหืม อะไรกัน หืม
ก็อยากได้เครื่องคิดเลขคิตตี้
ใครจะเหมือนเอง เองบอกว่าอะไรวันนั้นน่ะ เองบอกว่าถ้าเขาไม่เอาเองเองจะไปเอาคนอื่น
เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นเอง
เอาเองเป็นคนพูดเนาะวันนั้นเนาะ
เขาไม่ได้พูดแบบนั้น
เองพูดยังไงเอา เองพูดยังไงเอา แน่แน่เวลาเวลาพูดความจริงนะ <laughs> น่ะเห็นไหมเองพูดยังไงเอาพูดพูดให้ฟังว่ะ ไปแล้วงอน
แม่ไปไหนอ่ะ
งอนอีกแล้ว งอน งอนพี่น้อง
แม่หาย แม่หายแล้ว แม่ไปไหนอ่ะ แม่หาย
ไปอาบน้ำ
เขากินข้าวหมดสองถ้วย เขาก็กินกล้วยหมดหนึ่งลูกกล้วยที่ยาวๆกล้วยหอม แล้วกินน้ำเต้าหู้หมดอีกหนึ่งถุง
จะลดหุ่นแบบจริงจังแล้วนะเมื่อปี
แล้วคืนนี้จะได้นอนไหมเอ๊ะหายาอันนั้นให้เขาหน่อยแก้ท้องอืด
หากินเองรถกินบ่จักเอาไว้ไหนไม่รู้เก็บดีโพด นี่เบ็ดผมก็อยู่นี่ วันนี้พาเจไปฉีดวัคซีนครับผมผมยังไม่ได้ฉีดนะครับ รอตามคิวครับ โอ้หน้าแรงหมดเลยมัน ให้ตายเถอะโรบิน เจ้าคิดว่าข้อยเป็นคนจั่งใดเอา ข้อยเป็นคนบ้าบ่เอา เจ้าคิดว่า <laughs> ผมผมพูดไปผมนั่งนึกชื่อคลิปไปนะเนี่ย ว่าผมจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดี พี่น้องค่อยปวดหัวแห้งเลยนี่ ติ้งคนมาขอเป็นเพื่อนเต็มนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะผมติดตาม YouTube แล้วก็ไปติดตามแฟนเพจ Facebook ให้ด้วยนะครับผม X น้ำซิ่งนะครับตอนนี้มีผู้ติดตามประมาณ สี่พัน คนแล้วนะครับ ฝากด้วยเด้อพี่น้อง ฝากไปติดตามเพจให้ด้วยนะครับ ประมาณนั้น แล้วเราก็จะไปอาบน้ำนอนนะครับผม อาบน้ำนอนพรุ่งนี้พาเจไปฉีดยาวัคซีนแต่เช้า เราไปดูอาการเจพรุ่งนี้ครับว่าเจจะเป็นยังไง นะพี่น้อง ผมก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านประมาณหกโมงครึ่งนะครับ โอเคครับก็คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Facebook แล้วก็แฟนเพจ Facebook ให้ด้วยนะครับ โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ ฝันดีครับทุกคน